ครับสวัสดีครับผมก็ขออนุญาตแนะนำงานแข่งขันแรลลี่เหนือสุดแดนสยามสามเชียงแรลลี่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมแรลลี่ในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมกระตุ้น การท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับหลังจากที่เจอสถานการณ์โควิดมาเกือบสองปีนะครับก็เรียนเชิญผู้ที่สนใจนะครับเข้าร่วมกิจกรรมแรลลี่ท่องเที่ยวนะครับ เข้าร่วมสมัครการแข่งขันซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ท่านที่สนใจสามารถสามารถติดตามได้ทางเพจแรลลี่ เหนือสุดแดนสยามสามเชียงนะครับสามารถจะสมัครทางระบบออนไลน์หรือระบบออฟไลน์ที่ คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้นะครับเส้นทางที่เดินทางเนี่ยประกอบไปด้วย เราจะสตาร์ทที่จุดสตาร์ทที่มหาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับวิ่งไปตาม เข้าสู่อำเภอเทิงนะครับขึ้นภูชี้ฟ้าภูชี้ดาวผาตั้งนะครับต่อด้วย การเดินทางลงไปที่อำเภอเวียงแก่นนะครับออกไปที่อำเภอเชียงของนะครับ ลงไปที่อำเภอเชียงแสนแล้วกลับมาสู่งานมหกรรมดอกไม้อาเซียน ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับในการสมัครเนี่ยนะครับก็รุ่นการแข่งขันเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ห้ารุ่นด้วยกันนะครับรุ่นที่หนึ่งเขาเรียกว่ารุ่น Open ก็คือเชิญชวนนักแข่งแรลลี่จากทั่วประเทศนะครับเข้าร่วมการแข่งขันรุ่นที่สองเขาเรียกว่ารุ่นท่องเที่ยวภาคเหนือก็คือ นักแข่งที่จะร่วมการแข่งขันเนี่ยจะเป็นนักแข่งที่ มีภูมิลำเนาภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดภาคเหนือก็คือ เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางลำปางพวกนี้นะครับรุ่นที่สามก็คือรุ่นท่องเที่ยวเชียงรายสำหรับนักแข่งที่เป็นมีภูมิภูมิลำเนาจังหวัดเชียงรายรุ่นที่สี่ก็คือเป็นรุ่นสำหรับสื่อมวลชนนะครับในจังหวัดเชียงรายนะครับและรุ่นสุดท้ายก็คือเป็นรุ่น คณะยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคของจังหวัดเชียงรายของเราเชิญชวนท่านผู้สนใจนะครับก็ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลท่องเที่ยวพร้อมกับมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่จังหวัดเชียงรายก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะทุกคนจะได้มาท่องเที่ยวและมาร่วมกิจกรรมที่มันมีความสนุกสนานในครั้งนี้นะครับ